โจหอง ประวัติตัวละครสามก๊ก โจหอง เป็นตัวละครในวรรณกรรมจีนอิงประวัติศาสตร์เรื่องสามก๊ก ที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ในยุคสามก๊ก เป็นขุนพลคนสำคัญของโจโฉ เป็นน้องชายของโจหยิน มีนิสัยกล้าหาญบ้าบิ่น มีความจงรักภักดี อารมณ์ร้อน เมื่อโจโฉป่าวประกาศระดมพล เพื่อกำจัดตั๋งโต๊ะ โจหองและโจหยินผู้พี่ได้คุมกำลังพันเศษมาเข้าร่วมกับโจโฉที่เมืองตันหลิว นับแต่นั้นทั้งสองพี่น้องก็ได้ร่วมมือกับโจโฉตั้งตนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน โจหองได้รบให้โจโฉในตำแหน่งแม่ทัพใหญ่หลายครั้ง โจหองเคยช่วยชีวิตโจโฉมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรก โจโฉตามตีท้ายทัพตั๋งโต๊ะ แต่เสียทีตัวโจโฉหลบหนี ซีเอ๋ง ทหารตั๋งโต๊ะยิงเกาทัณฑ์ถูกโจโฉได้รับบาดเจ็บ และม้าของโจโฉถูกหอกของข้าศึกล้มลง โจหองได้มาช่วยชีวิตโจโฉไว้ได้ และขอให้โจโฉขึ้นมา แต่โจโฉปฏิเสธ โจหองจึงพูดไว้ว่า แผ่นดินนี้โจหองตายไม่เป็นไร แต่ท่านตายไม่ได้ ก่อนจะพาหนีและพบกับซีเอ๋งที่ดักรออยู่ แต่แฮหัวตุ้นและแฮหัวเอียน สองนายทหารเอกเข้ามาช่วยทัน และแฮหัวตุ้นก็สังหารซีเอ๋งณที่นั่น โจโฉจึงรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ครั้งที่สอง โจโฉเสียทีให้กับม้าเฉียว จนต้องตัดหนวดหนีตาย หลบคมทวนของม้าเฉียวเกือบจะถูกม้าเฉียวสังหารอยู่แล้ว โชคดีที่โจหองกับแฮหัวเอียนมาช่วยชีวิตไว้ได้ทัน โจโฉซาบซึ้งในบุญคุณของโจหองจึงบำเหน็จรางวัลให้อย่างงาม ส่วนเรื่องการตายของโจหองถูกบันทึกไว้ว่าแก่ตาย ประวัติตัวละครสามก๊ก โจหอง จื่อเหลียน โจหองหรือชื่อรองคือจื่อเหลียน เกิดที่เมืองพ่าย ปัจจุบันคือเมืองปอโจว ในมณฑลอานฮุย มีศักดิ์เป็นญาติผู้น้องของโจโฉ ช่วงที่โจโฉแยกตัวออกจากทัพพันธมิตรอีกสิบเจ็ดหัวเมือง เพราะจะตามไปไล่ตีทัพตั๋งโต๊ะที่กำลังหนีไปเมืองฉางอัน ในตอนนั้นทัพของโจโฉถูกซ้อนกลและโดนตีขนาบสองข้างที่เมือง เอ๋งหยง ปรากฏว่าโจโฉพ่ายแพ้ยับเยิน ตัวโจโฉเองพลัดหลงกับทหารเอกและกำลังอยู่ในที่คับขัน เพราะม้าถูกยิงตาย อีกทั้งมีซีเอ๋งลูกน้องต่างโต๊ะไล่ติดตามมา โจหองได้ตีฝ่าข้าศึกเข้ามาช่วยโจโฉ และยังสละม้า ให้โจโฉขี่โดยตัวเองเดินเท้า โจโฉไม่ยอมในทีแรก แต่โจหองพูดว่าโลกนี้ขาดโจหองได้ แต่ต้องไม่ขาดโจโฉ โจโฉจึงขึ้นม้า โจหองได้ติดตามโจโฉไปที่แม่น้ำเปียน ซึ่งได้พบว่าน้ำลึกมากจนไม่มีที่ข้ามไปได้ เขาจึงเดินเสาะหาเรือตามตลิ่งจนพบ และใช้เรือข้ามแม่น้ำหลบหนีไปเมืองพ่ายบ้านเกิด หลังจากนั้นโจหองก็ได้อาศัยความเป็นสหายกับ เฉินเหวิน เจ้าเมืองหยางโจว หรือเมืองเอ็งจิ๋ว เพื่อนำบริวารกว่าพันคนไปเกณฑ์คนในดินแดนปกครองของ เฉินเหวิน เข้ากองทัพโจโฉที่แม่น้ำลู่ เข้าเกณฑ์กองทหารติดเกราะได้ สองพัน คน และมุ่งหน้าไปทางตะวันออกสู่เมืองตันหยาง เขาเกณฑ์คนเพิ่มได้อีกหลายพันคน ก่อนที่จะมารวมทัพกับโจโฉที่เมืองหลงคัง ในช่วงที่โจโฉกำลังโจมตีโตเกียม เจ้าแคว้นชีจิ๋ว เตียวเมา จริงๆน่าจะเป็นเตียวเมียวที่เป็นน้องชาย เพราะเตียวเมา ถูกเล่าใต้ฆ่าตายตั้งแต่ตอนผิดใจกันหลังทัพพันธมิตรสลาย ได้จับมือกับลิโป้ก่อกบฏต่อโจโฉ เป็นช่วงเวลาเดียวกับการเกิด ทุกขพิกภัยขนาดใหญ่ในแถบนั้น โจหองได้นำทหารไปยึดเมือง ตงผิง และฟ่าน เพื่อรวบรวมข้าวสารและอาหารไปหล่อเลี้ยงกองทัพ ทำให้โจโฉสามารถรบชนะเตียวเมาและลิโป้ที่เมืองปักเอียง ตัวลิโป้ต้องหนีเตลิดไปพึ่งเล่าปี่ที่ชีจิ๋ว ในช่วงที่โจโฉทำการยึดเมืองคืน โจหองได้โจมตีและสามารถยึดเมืองคืนมาได้ สิบกว่าเมือง เช่น จี้หยิง ซานหยาง จงโหม หยางเวอ จิงและหมี่ ความดีความชอบในศึกเหล่านั้นทำให้โจหองได้รับตำแหน่ง นายพันอินทรีผงาด และได้เลื่อนขั้นเป็นนายพลประจักษ์กล้า เมื่อพระเจ้าเฮียนเต้ ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่ฮูโต ได้แต่งตั้งให้โจหองเป็น มหาดเล็กหลวง หรือเจียงยี่ต้าฟู่ หลังจากนั้นโจหองได้เข้าร่วมปฏิบัติการรบกับทางเล่าเปียว โจหองรบชนะขุนศึก ของเกงจิ๋วที่เมือง อู่หยาง เหยินเย่ ตู้หยาง และป๋อหว่าง ทำให้ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นขุนพลกระพือขวัญ และได้บรรดาศักดิ์เป็นพระยาแห่งจังหวัด กัวหมิง เขาได้ต่อสู้ภายใต้ร่มธงของโจโฉมาหลายสมรภูมิ และได้รับการเลื่อนขั้นตามลำดับ เป็นขุนพลพิทักษ์เมืองหลวง ในการรบที่ด่าน ถงกวนหรือตงกวน ซึ่งม้าเฉียวยกทัพมาแก้แค้นให้ม้าเท่ง โจหองได้รับคำสั่งให้ไปตั้งรับขัดตาทัพที่ถงกวน โดยให้ตั้งรับอย่างเดียว รอโจโฉมาเสริมกำลังก่อน เพราะโจโฉขณะนั้นกำลังเตรียมการบุกซุนกวนแถวแถวเมืองฮับป๋า แต่ม้าเฉียวและฮันซุยใช้การด่าโคตรเหง้าของโจโฉหลายวันเข้า โจหองทนไม่ได้ ยกทัพออกมาต่อสู้ด้วย และถูกม้าเฉียวอ้อมทัพไปตีขนาบสองข้างจนพ่ายแพ้ ซีหลงได้ตามมาแก้ไข โจหองหนีไปได้ เหตุการณ์นี้ทำให้โจโฉโกรธโจหองมาก จนถึงขั้นจะประหาร แต่ได้ขุนพลต่างๆขอไว้ อย่างไรก็ดี ตอนที่โจโฉเสียทีม้าเฉียวเช่นกัน ก็ได้โจหองเข้ามาช่วยชีวิตอีกครั้งหนึ่ง โจโฉรู้สึกซาบซึ้งมาก จึงไม่ถือเอาโทษครั้งก่อนในที่สุด ในตอนที่เว่ยหวนตี้ โจผีสถาปนาตัวเองเป็นฮ่องเต้ เริ่มต้นศักราชหวงชู ปีที่หนึ่ง คริสตศักราชสองร้อยยี่สิบ โจหองได้รับตำแหน่งนายพลองครักษ์ เหวยเจียงจิ๋น นายพลทัพม้าเร็ว เผียวจี้เจียงจิ๋น ซึ่งถือเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่มักมอบให้กับเชื้อพระองค์ หรือขันทีคนสนิท ข้อมูลจากกระทู้ยศทหารในสามก๊ก ที่ดินศักดินาก็ได้รับเพิ่มอีก หนึ่งพัน ครัวเรือน จากเดิม สองพันหนึ่งร้อย ครัวเรือน ถือว่าเยอะมากๆในสมัยนั้น หลังจากนั้นก็ได้เลื่อนยศเป็นพระยาแห่งเมือง ตู้หยาง โจหองค่อนข้างมั่งคั่งและมีฐานะมาก แต่ตัวโจหองเองกลับเป็นคนมัธยัสถ์สุดๆ อาจจะถึงขั้นตระหนี่ จึงมีเหตุบาดหมางกับโจผี ในตอนที่โจผียังหนุ่ม ได้ไปขอยืมเงินจากโจหอง แต่โจหองปฏิเสธที่จะให้ทำให้โจผีผูกใจเจ็บแค้นมาตลอด มาสบโอกาสเอาคืนในตอนที่ลูกน้องโจหอง หรือบางฉบับก็บอกว่าเป็นอาคันตุกะในบ้านโจหอง กระทำผิดกฎหมาย โจผีเลยถือเป็นเหตุยัดข้อหาให้โจหองต้องติดคุก และตัดสินโทษประหาร ขุนนางทั้งปวงพยายามทัดทานแต่ก็ไม่เป็นผล ในตอนนั้นโจจิ๋นคู่กรณีอีกคนของโจหองก็อยู่ในเหตุการณ์จึงวิงวอนโจผีด้วยความว่าถ้าฝ่าบาทตัดสินโทษประหารแก่โจหอง โจหองจะต้องคิดว่าเป็นข้าที่เท็จทูลพระองค์แน่ โจผีโต้ตอบว่าขอให้วางใจทุกอย่างข้ารับไว้คนเดียวเอง แต่ฮองเฮาเปียนสีได้ขัดขึ้นมาว่าในละแวกดินแดนเหลียงและเป่ย ถ้าไม่ได้โจหองรักษาไว้ก็ไม่มีท่านในวันนี้เป็นแน่และหลั่งน้ำตาวิงวอนให้โจผีปล่อยโจหอง จนโจผียินยอมในที่สุด แต่ให้คงโทษปลดออกจากตำแหน่งทั้งปวงและยึดที่ดินศักดินาคืน เหตุการณ์นี้สร้างความช้ำใจแก่โจหองมากขณะนั้นโจหองอายุได้ห้าสิบเอ็ดปีที่ถูกกันออกจากสถานะที่เคยเป็นอยู่ ภายหลังสิ้นแผ่นดินโจผีรัชทายาทโจยอยได้ขึ้นครองบัลลังก์ จึงยกโจหองเป็นแม่ทัพหลัง โหเจียงจิ๋นและเลื่อนยศศักดินาแบบก้าวกระโดดเป็นพระยาแห่งเล่อฉาง มีที่ดินศักดินาจำนวน หนึ่งพัน ครัวเรือน หลังจากนั้นโจหองก็ได้เลื่อนตำแหน่งกลับเป็นนายพลทัพม้าเร็วเผียวจี้เจียงจิ๋นแต่เป็นเพียงแค่ตำแหน่งลอยๆตั้งไว้เพื่อเป็นเกียรติเท่านั้น เขาเสียชีวิตด้วยโรคชราในศักราชไทเหอที่หก คริสตศักราช สองร้อยสามสิบสอง จึงได้รับบรรดาศักดิ์พระราชทานเป็นพระยาสรรเสริญ ผู้สืบทอดของโจหองคือเฉาฟู่ ก่อนหน้านี้ตอนที่โจโฉยังมีชีวิตอยู่ได้แบ่งที่ดินศักดินาของโจหองส่วนหนึ่งให้ลูกของเขาโจจิ๋นเป็นพระยาและญาติอีกคนของโจหองชื่อโจฮูเป็นคนสุภาพระมัดระวังตัวและเคารพในกฎระเบียบ เขาได้รับตำแหน่งเป็นถึงนายพลองครักษ์เหวยเจียงจิ๋นและเป็นพระยาโหด้วย นิสัยส่วนตัวของโจหองนอกจากจะเป็นคนที่ตระหนี่แล้วยังเป็นคนที่ชอบอวดอ้างวีรกรรมครั้งก่อนๆให้ผู้อื่นฟังเพื่อให้มีผลต่อการเลื่อนตำแหน่งของตนและยังชอบพูดจายั่วโทสะ โจจิ๋นญาติอีกคนหนึ่งของโจโฉ ว่าเป็นพวกน้ำหนักเกินเป็นหมูนั่นเองพฤติกรรมเหล่านี้ได้ถูกเอียวฮูผู้เป็นหนึ่งในคณะมนตรีของแคว้นเว่ยตักเตือนอยู่บ่อยๆในฉบับนิยายโจหองเป็นตัวละครประเภทตัวประกอบเสียส่วนใหญ่ โจหองเปิดตัวพร้อมๆกับญาติโจโฉอย่างแฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนและโจหยินแต่โจหองเป็นผู้ที่มีบทบาทน้อยที่สุดฉากเด่นๆมีเพียงการช่วยชีวิตโจโฉ จากซีเอ๋งและการรบแพ้ที่ด่านทงกวน แต่ช่วยชีวิตโจโฉอีกครั้งเท่านั้น นอกจากนั้นแล้วก็เป็นแม่ทัพรอง และไม่ก็เป็นขุนพลคุมทัพหลัง หรือไม่ก็เป็นขุนพลที่ไปตึงกำลังเท่านั้น แต่เรื่องผิดใจกับโจผีมีบันทึกตรงกันทั้งในฉบับประวัติศาสตร์และฉบับนิยาย อีกทั้งสาเหตุการตายก็เหมือนกันก็คือ แก่ตายนั่นเอง